สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดกันในเรื่องของผลไม้ที่ผู้ป่วยเบาหวานทานได้ มีบางคนนะคะเข้าใจว่าเป็นเบาหวานแล้วทานผลไม้ไม่ได้ เพราะว่าผลไม้มีปริมาณน้ำตาลสูง แต่จริงๆแล้วก็เป็นเบาหวานก็ทานผลไม้ได้นั่นเองค่ะ แต่อาจจะต้องเลือกผลไม้สักนิดนึงค่ะ ที่มีปริมาณน้ำตาลน้อยกากใยสูง เพื่อที่จะให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลงนั่นเองค่ะ แนะนำให้ผู้ป่วยเบาหวานให้เลือกทานผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสมกันค่ะ ผลไม้ชนิดแรกก็คือฝรั่งค่ะ เป็นผลไม้ที่มีระดับน้ำตาลต่ำที่ช่วยเพิ่มสมดุลของฮอร์โมนอินซูลิน ควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกาย และก็มีวิตามินซีสูงอีกด้วยค่ะ ควรทานในปริมาณครึ่งผลต่อวันนะคะ หรือไม่เกิน 1 ผลต่อวันค่ะ 2 ก็คือแอปเปิลเขียวค่ะ มีเส้นใยที่เรียกว่าเพคตินอยู่สูงมาก แล้วก็จะช่วยลดระดับน้ำตาล หรือไขมันในเลือดได้ด้วยค่ะ ควรทานในปริมาณ 1 ผลต่อมื้อนะคะ 3 ก็คือแก้วมังกรนะคะ มีสารมิวซิเลตช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลกลูโคสจึงสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ด้วยค่ะ ลดอาการท้องผูกได้ ควรทานในปริมาณครึ่งผลต่อวันนะคะ หรือไม่เกิน 1 ผลต่อวันนั่นเองค่ะ แล้วก็4นะคะ มะม่วงดิบเป็นผลไม้ที่มีวิตามิน และก็แร่ธาตุสูงค่ะ แต่ไม่ควรทานร่วมกับน้ำปลาหวานพริกเกลือต่างๆนะคะ ควรทานในปริมาณครึ่งผลต่อวันค่ะ แล้วก็5นะคะอะโวคาโดค่ะ อุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวในปริมาณสูง แต่ให้พลังงานต่ำ แล้วก็อิ่มนานมากขึ้น เหมาะกับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน เพราะจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ปริมาณที่แนะนำให้ทานนะคะสำหรับการทานอะโวคาโดใน 1 วันก็คือปริมาณครึ่งลูกนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ในคลิปนี้ผลไม้ที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานทานได้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ในการดูแลตัวเองนะคะ